Sorry ass D J.
สองหนึ่งสองพนมมือครับ หนึ่งสอง วิดีโอนะครับ วิดีโอครับวิดีโอ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
ก็วันนี้นะครับก็เป็นการ เอ่อการยกระดับพื้นที่การท่องเที่ยวเชิงอาหาร solf power ของจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วครับเป็นวันสุดท้ายแล้วครับที่บ้านท่าม่วงของเราครับจากวันแรกนะครับคือบ้านตาหยวกอำเภอสุวรรณภูมินะครับวันที่สองก็คือของบ้านกู่กาสิงห์นะครับอำเภอเกษตรวิสัยนะครับแล้วก็ที่สามก็คือศูนย์วัฒนธรรมบ้านป่าเม่าครับของอำเภอศรีสมเด็จนะครับแล้วก็วันที่สี่ก็คือบ้านบ้านปางกู่ครับอำเภอธวัชบุรีและวันนี้นะครับก็คือวันสุดท้ายคือโฮมสเตย์บ้านท่าม่วงครับผมของอำเภอเสรภูมิของเรานะครับผม ก็อย่างที่ได้นำเรียนไว้นะครับตั้งแต่ต้นนะครับว่าโครงการนี้นะครับเป็นโครงการส่งเสริมเอ่อส่งเสริมครับเพิ่มขีดความสามารถการการแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับการท่องเที่ยวการค้าการบริการ นะครับผมกิจกรรมหลักก็คือการพัฒนายกระดับการท่องเที่ยวเชิงอาหาร solf power ของจังหวัดร้อยเอ็ดเรานะครับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สี่ครับหลังจากที่เรามีผ่านมาแล้วทั้งหมดสามกิจกรรมตั้งแต่ครั้งแรกนะครับกิจกรรมแรกก็คือเรื่องของการเฟ้นหาครับอัตลักษณ์ของพื้นที่นะครับแล้วก็ยกเมนูอาหารต่างๆของแต่ละพื้นที่เพื่อให้มาเป็นชูความโดดเด่นของบริบทของพื้นที่ต่างๆนะครับครั้งที่สองก็คือมาเชิญเชฟของแต่ละพื้นที่เชิญเชิญเชฟที่มีชื่อเสียงของจังหวัดร้อยเอ็ดเรามาช่วยจัดจานตกแต่งนะครับและเฟ้นหาในตัวความความเป็นโดดเด่นของพื้นที่ของของความโดดเด่นของอาหารของเรานะครับเพื่อมา เป็นเมนูที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวของเราในทั้งห้าพื้นที่ของเราแล้วก็กิจกรรมที่สามก็คือเรื่องของการถอดบทเรียนทำแผนแม่บททางท่องเที่ยวเชิงอาหารของเรานะครับผม สุดท้ายก็คือเป็นเส้นทางเป็นกิจกรรมที่สี่คือการทดลองการท่องเที่ยวเชิงอาหารคือแฟมทริปที่พาทั้งผู้บริหารของทางภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็สื่อมวลชนต่างๆได้มาทดลองเส้นทางท่องเที่ยวเชิงอาหารของจังหวัดร้อยเอ็ดเราที่มีทั้งห้าเส้นทางห้ารูทวันนี้นะครับ ก็อย่างที่ทราบกันก็คือว่าจังหวัดร้อยเอ็ดเรามีการท่องเที่ยวที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนะครับผมท่องเที่ยวทางธรรมชาติและสุดท้ายก็จะเป็นท่องเที่ยวทางเกษตรนะครับทั้งทั้งหมดทั้ง สามสี่ อย่างที่พูดไปนะครับก็ทั้งเที่ยวทั้งหมดก็จะมีความเกี่ยวข้องกับอาหารในบริบทของแต่ละพื้นที่อยู่แล้วนะครับทั้งห้าพื้นที่นะครับจะสะท้อนได้ดีเลยครับว่าแต่ละพื้นที่มีความโดดเด่นมีบริบทของพื้นที่อย่างไรและการยกเมนูอาหารให้เข้ากับบริบทของแต่ละพื้นที่นี้มีอย่างไรบ้างนะครับผม ก็สุดท้ายตัวโครงการเองนะครับทั้งชุมชนทั้งหมดครับก็จะได้กลับไปไม่ว่าจะเป็นหนึ่งก็คือสิ่งที่เราได้โปรโมทไปเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมในพื้นที่ต่างๆนะครับเราก็จะมีทำสื่อประชาสัมพันธ์ออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ให้ไว้ด้วยนะครับออนไลน์ก็คือเรามีอินฟลูเอนเซอร์นะครับตามทั้งเราทั้งของเราทั้งหมดทั้งห้าทริปเลยนะครับเพื่อทำตัดต่อคลิปลงในช่องทางของทางอินฟลูเอนเซอร์เองแล้วก็ผ่านช่องทางสื่อต่างๆนะครับแล้วก็มีทางสื่อประชาสัมพันธ์แล้วก็สื่อมวลชนต่างๆที่เข้ามาร่วมทริปของเราแล้วก็นำไปเผยแพร่บอกซ้ำแล้วก็บอกบอกต่อเชิญชวนให้นักท่องเที่ยว ให้มาเยี่ยมชมในพื้นที่ได้ และสุดท้ายของส่วนของออฟไลน์ เรามีแผนพับที่เป็นแผนพับใน route เส้นทางท่องเที่ยวของแต่ละพื้นที่ ว่ามาจังมาพื้นที่นี้แล้วไปต่อที่ไหนบ้างอย่างเงี้ยนะครับ และสุดท้ายที่เราจะทำให้ทั้งจังหวัดก็คือเป็นเส้นทางท่องเที่ยวเชิงอาหารของจังหวัดเรา ที่เป็นมิติการท่องเที่ยวเชิงอาหารทั้งหมดของจังหวัดร้อยเอ็ดของเรา ทั้ง ห้า ชุมชนจะได้เข้าอยู่ในแผนที่นี้ แล้วก็mapping กับตัว route ท่องเที่ยวที่มีอยู่แล้วที่เป็นของจังหวัดร้อยเอ็ดของเราไม่ว่าจะเป็นหอโหวดต่างๆ วัดที่เป็นคู่บ้านคู่เมืองเราวัดวัดบูรพาพิรามนะครับวัดมหาธาตุเจดีย์ชัยมงคล และวัดป่ากุงต่างๆ เหล่านี้นะครับก็อยู่ใน route ท่องเที่ยวของเราทั้งหมด เพื่อเป็นการเชื่อมโยงให้กับท่องเที่ยวเราได้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับนักท่องเที่ยวนะครับผมผู้ชมต่างๆที่ได้รับฟังในครั้งนี้นะครับไปนะครับ เรียนเชิญเข้ามาเที่ยวในทั้ง ห้า ชุมชนของเรา แล้วก็เชิญชวนมาเที่ยวในจังหวัดร้อยเอ็ดของเราครับโชเอ็ดของเรานะครับมีดีกว่าที่ท่านคิดถึงแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
จะมอบให้กับแม่แม่นางรำทุกๆท่านนะครับ
อันนี้เอาไปทาแป้งเด้อ ซื้อแป้งยี่ห้อเดียวกันแล้วก็ทาด้วยกันเด้อ
ก็เป็นกำลังใจที่ ดีเยี่ยมเลยนะครับ
อ่าลำก่อนลำก่อนดูดูแป๊บ
ขอบพระคุณ
ผ่าน ลา ตำนานบ้านท่าม่วงโอ้โหยกำฟังเล่า ส่วนพี่น้องหมูเจ้าเข้ามาเที่ยวชมวิถี ชมของดีแข่งเรือประเพณี ถิ่นคนดีที่ผูกพันม่วงทองมีของดีผ้าไหมมัดมีเรื่องลือกัน ลมเห็ดนั้นสำคัญจากสารดี ไม่ต้องบอกใครใช้ไล่ก็ปานเท
ท่าน สังเกตนะครับตอนนี้ มีพนักงานแจกพายแล้วครับ
เทียบท่า
พายจะเรือจะเข้าเข้าโกครับเข้าเส้นชัย
ในลำน้ำชีไม่มีใคร
สังเกตไหมพายเขาจะ
ที่จะใช้ไล่เผา
ปั้มป้อมเรือนะครับเนี่ย
รา
ย่อลงครับ
ลาลาลา
แม่วัวย่อไม่ได้ไม่เป็นไรครับ สังเกตไหมพายครับยุคห่างนั่งล่ำกันนะครับ จับพายแล้วครับ เอ้า เอ้า จีป้อมเฮือเข้าโกครับนี่ เอ้า เอ้าหมอไทยทืบหมอไทยเอาหมอไทยทืบ นี่หมอไทยทืบนี่ครับนี่เอา
โปรดจงจำไว้ให้
เอา ทืบทืบไทยทืบไทยนั่น
เรื่องจริงไม่ต้องบอกใครใช้ไลก็ปานเทพีเทียบท่าก็สวยดี
เอ้า เอาขอเสียงเอาเอา
ไม่มีใคร
เอา
ที่จะใช้
เอา
เท่ามโน
ย่อไม่เป็นย่อไม่ได้ไม่เป็นไรครับแม่อ้วนนั่งยืนฟ้อนก็ได้ครับ เอ้า เอ้า กำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วครับ หมอไทยเอาหมอไทยอีกครับหมอไทยอ่ะ คนเสื้อเหลืองหมอไทยเรือครับนั่น เอ้า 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 เออ พุทพุทแห้ง ยกผ้ายกไปเออชนะเลิศได้ที่หนึ่งแล้วครับปรบมือหน่อย บัดดีค่ะ ชื่อ มโน
งานดอกไฟปีนี้เห็นพี่มากับธัญญาลูกติด น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทักกลัวเป็นฟืนเป็นไฟ หากพี่จะทัก ที่รักต้องกลัวเมียน้อยใจ พี่สัญญาทำไม ไม่แน่จริง ร้ายกว่าลิงหนอคนร้ายกว่าลิงหนอ คน
รู้จักช่วยชาวบ้านดีเนาะ
ฝากผู้สื่อข่าวค่ะ
ครับ
ประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ ซึ่ง จะหาดูได้ยากก็มีอยู่ที่ บ้านท่าม่วงเนี่ยนะครับผ้าพระเวทที่เก่าแก่ผ้าพระเวท
ท่านมองกล้องนี้นะครับมองกล้องนี้นะครับ
โบราณนะครับ
ครับหนึ่งสอง หนึ่งสองกดไลค์ครับ
สวยงามมากครับ
พนมมือครับ
ผ้าต่างๆผ้าร้อยเอ็ด กดไลค์
ร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดครับสองนิ้วครับ ยกขึ้นข้างแก้ม
ซอฟต์พาวเวอร์
ขอคำพูดซอฟต์พาวเวอร์หน่อยครับ
ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านครับ ที่ได้ร่วมบันทึกภาพ
เดี๋ยวให้ซ้อมรอบหนึ่งนะครับซ้อมรอบหนึ่งนะครับพร้อมนะครับ
แล้วก็ นำภาพนี้ไป เผยแผ่เพื่อให้ คนทั่วโลกได้เห็นนะครับว่าวันนี้ ได้มา ร่วมงาน
โอเคเดี๋ยวเอาจริงอีกรอบหนึ่งครับเดี๋ยวให้สัญญาณนะครับ
เป็น นักท่องเที่ยว
สามสองหนึ่ง
นะครับเข้ามาชม ชุมชนท่าม่วง
ท่องเที่ยวเชิงอาหารซอฟต์พาวเวอร์ จังหวัดร้อยเอ็ด เฮ้
อีกรอบหนึ่งสุดท้ายครับ พร้อมนะครับสามสองหนึ่ง
ดังครับดังครับ
ท่องเที่ยวเชิงอาหาร ซอฟต์พาวเวอร์ จังหวัดร้อยเอ็ด
ยอดครับ
สุดยอดครับขอบคุณมากครับ
เชิญด้านในครับเข้าไป